ตอนนี้นะครับ รถบดอัดหิน กำลัง บดอัดหินนะครับในโครงการรถไฟทางคู่นะครับโดยมีขบวน ที่เก้าแปดห้านะครับ ขบวนรับส่งพัสดุเก้าแปดห้านะครับ จอดในชานชาลาที่สองนะครับ ของสถานีนครชุมนะครับนี่นะครับ รถบดอัดหินนะครับกำลังทำงานนะครับ นี่นะครับบดอัดหิน ทางรถไฟนะครับที่ทางใหม่นะครับที่สร้างขนานคู่กับทางเก่านะครับในโครงการรถไฟทางคู่สายใต้นะครับ ที่ สถานีนครชุมนะครับ อำเภอบ้านโป่งราชบุรีครับ เราจะเห็นว่ามีขบวนเก้าแปดห้านะครับ รับส่งพัสดุนะครับ ทำขบวนโดย จี อี เอ สี่ห้าห้าสาม นะครับ จอดอยู่ในชานชาลาที่สองนะครับเพื่อหลีกให้กับ รถเร็วขบวนที่หนึ่งเจ็ดหนึ่งนะครับกำลังจะผ่าน นครชุมนะครับสถานีนครชุม